รีวิวเส้นทางจากน่านไปสะปัน
เดินทางยากไหม
ถนนเป็นอย่างไรไปดูเลยค่ะ การเดินทางจากน่านไปสะปันใช้ระยะทางเกือบ100 กิโลเมตรทางก็จะเป็นถนนลาดยางไปตลอดเส้นทางทางสะดวกมากๆเลยค่ะมีมุมให้ถ่ายรูปตลอดเส้นทางก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปกันด้วยนะ
ค่ะ การเดิน ถือว่าเดิน ค่ะ ยังไง กับโค้ง I love you
ถนนก็ไม่ได้ถือว่าชันมาก
รถเล็กวิ่งได้
รถ10 ล้อก็ยังไปได้เลยค่ะอย่าลืมแวะจอดถ่ายรูปจุดนี้ด้วยนะ
ค่ะ
ถ้ามาสปันก็ต้องมาถ่ายรูปจุดนี้
นะ
ถนนลาดยางตลอดเส้นทางแถมยังมีวิวสวยๆให้เราได้ชมตลอดเส้นทางเลยนะ
ทาง
ระหว่างทางก็ยังเห็นดินสไลด์ปกติของภูเขาภาคเหนือค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่อง
แต่ยังไงก็อย่าลืมเติมน้ำมันเต็มถังนะ
ค่ะ
เพราะไม่มีปั๊มน้ำมันเลยค่ะ จุดต่อไปจุดนี้เรียกว่า
โค้งพับผ้า
ซึ่งจะเป็นจุดที่สูงที่สุดของการเดินทางมาสปัน เดี๋ยวลองมาดูเลยนะ ว่าชันมากแค่ไหน เอาจริงๆ จุดนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าชันมากนะไม่ได้เท่าภูทับเบิกเลยยังไงก็ต้องขับด้วยความระมัดระวัง
ยัง แต่
อย่าลืมใช้เกียร์ต่ำด้วยนะ เส้นทางนี้เป็นการเที่ยวน่านวนขวา ก็จะมีจุดให้ถ่ายรูประหว่างทางตลอดเส้นทางเลยค่ะ
ก็
ก่อนถึงสปัน
ค่ะ
อย่ามัวแต่ถ่ายรูปกันนะ เดี๋ยวเมมจะเต็มที่สวยกว่านี้รอเราอยู่ข้างหน้าเลยว่ามาเที่ยวสปันครั้งนี้คุ้มมากเลยค่ะ
ยังมีวิว บอก
ทางดีมีเซเว่นแต่ปั๊มน้ำมันหายากมากเลยนะ บรรยากาศอบอุ่น ผู้คนเป็นกันเองอยากให้ลองมาสัมผัสดู
อยาก
แล้วจะรู้ว่าสปันน่าเที่ยวแค่ไหน
จุด
ต่อไปที่ไม่ควรพลาดก็สะพานสปัน
คือ
จุดที่คนชอบแวะมาถ่ายรูปกัน ถ้ามาถึงจุดนี้ถือว่ามาถึงหมู่บ้านสปันแล้วค่ะ
ท่าน พักค่ะ
ในหมู่บ้านสปันสะดวกสบายอยู่ใกล้น้ำตกสปันด้วยบรรยากาศคือดีสุดๆ
อยู่ นะ
มาถึงเราก็จะได้สัมผัสอากาศที่เย็นสบายใช้ชีวิตแบบ
มา
slow life ที่หมู่บ้านสปันกันนะ